คุณผู้ชมคะมีนโยบายที่จะจับผู้ฝ่าฝืนการกระทำผิดกฎจราจรนะคะที่มีขึ้นเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้ว ใช้นโยบายเรียกว่า 6 จอม ก็คือพยายามที่จะตรวจสอบผู้ที่เป็นจอมล้ำจอมปาด จอมขวางเป็นต้นค่ะ คุณวิภาปิ่นแก้วได้ไปตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณ 4 แยก 2 แห่งหลักๆนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครปรากฏว่าผ่านไปแล้ว 4 เดือนก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรค่ะ
รถจักรยานยนต์คันนี้หยุดรถล้ำเส้นไม่ต่างจากคันอื่นๆ รถแท็กซี่รถยนต์ที่ขับปาดเปลี่ยนเลนหยุดรถล้ำเส้นรอไฟเขียว รถจักรยานยนต์ขี่ย้อนศรข้ามมาอีกฝั่งถนนหยุดรถล้ำเส้น ทีมข่าวใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงสังเกตพฤติกรรมผู้ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์บริเวณแยกรัชโยธินส่วนใหญ่รถที่กระทำผิดเป็นรถจักรยานยนต์ที่หยุดรถล้ำเส้นหยุด รองลงมาคือขับรถย้อนศรและขับรถขวางทางแยก ขณะที่ป้ายประกาศเคร่งครัดจับจริงพฤติกรรม5จอมตามนโยบายติดทุกมุมถนน สอบถามจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับแยกนี้บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพียงไม่กี่วันแรกของการเริ่มต้นนโยบาย
หลังจากที่มาตรการเนี่ยที่ใช้มาเนี่ยมันได้เห็นผลบังคับอยู่แค่ 2-3 วันเองฮะแล้วก็กลับไปเหมือนสภาพเก่า ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเก่าเลยเหมือนเก่าเลยสภาพเดิมครับ
คิดว่ามาตรการนี้ออกมาดีไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าเจ้าหน้าที่บังคับใช้ตลอดก็น่าจะได้ผลดีนะฮะคือว่ารู้สึกเขาก็มีเกรงๆกันเหมือนกันตอนนั้น นะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เข้มงวดต่อแล้วก็คือกลับไปสภาพเดิม
ไม่ต่างจากแยกหลักสี่พบพฤติกรรมหยุดรถล้ำเส้นมากที่สุดส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ สถิติผู้กระทำผิดตั้งแต่เริ่มนโยบายจับจริง6จอม จอมปาด จอมล้ำ จอมขวาง จอมย้อน จอมปลอม และจอมแชท รวม 6 ข้อหาในพื้นที่กรุงเทพมีกว่า 90,000 ราย พบผู้กระทำผิดข้อหาปาดแซงเส้นทึบมากที่สุดกว่า 24,000 ราย แม้จะมีประชาชนบางส่วนมองว่ายังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงมากนักหลังจากมีป้ายประกาศเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายจราจร แต่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบนโยบายนี้ยอมรับว่ากำลังเจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับการเคร่งครัดจับกุมผู้ฝ่าฝืนจึงใช้กล้อง CCTV ช่วยตรวจจับเพื่อให้มาตรการนี้เคร่งครัดมากขึ้น
สถิติของในแต่ละจุดจุดไหนเกิดมากจุดไหนเกิดน้อยเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรก็เข้าไปแก้นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ต้องบูรณาการในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายด้วยในเรื่องของการแก้ไขอุบัติเหตุด้วยนะ ในส่วนของที่บอกว่าได้ยังมีการละเมิดอยู่เนี่ยนะฮะ ในส่วนนี้เนี่ยผมก็คงจะต้อง วิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้ช่วยกันนะในการที่จะแจ้งเหตุเข้ามา ว่ามีการกระทำความผิดอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็เราเองเนี่ยก็กำลังหามาตรการกับในส่วนต่างๆอยู่นะฮะว่าจะทำอย่างไรนะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างนี้เนี่ยนะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะฮะไม่ให้มีการละเมิดกฎหมาย
บทลงโทษผู้กระทำผิด 6 ข้อหาตามพรบจราจรทางบก พ.ศ. 2522 จอมปาด จอมล้ำ โทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท จอมขวาง จอมย้อน โทษปรับไม่เกิน 500 บาท จอมปลอม โทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท จอมแชท โทษปรับตั้งแต่ 400 ถึง 1,000 บาท วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน